สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดวิทย์ Science Show เวทีประลองความคิดและโชว์ความสามารถในการทดลองทางวิทยาศาสตร์แบบสร้างสรรค์สนุกและตื่นเต้นครับแล้ว Science Show ในช่วงต้นรายการของเรานี่เป็นไงตื่นเต้นไหมพี่ปอง
ไฟลุกใหญ่เลยครับพี่ต๊อบ
ใช่ลูกไฟลุกทั่วตู้การทดลองของเราเลยนะ
ผมนึกว่าดอกไม้ไฟพี่ต๊อบ
จริงๆแล้วไม่ใช่ครับเพราะว่าสิ่งนั้นคือ
โลหะครับ
โลหะใช่แล้วครับ
โลหะนี่มีหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นทองแดงเหล็กหรือว่าดีบุกนะครับ
ครับ
แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราก็จะเอาโลหะไปทำการทดลองได้หลายอย่างมากเช่นเดียวกันครับพี่ต๊อบ จะเป็นยังไงนั้นขออุบไว้ก่อนครับ
เอาล่ะแต่ก่อนอื่นนะฮะวันนี้ฮะน้องๆที่จะเข้ามาทดลองในรายการของเรานะครับเขามาจากโรงเรียน
ตีน้อยครับ ไหนครับ ฟังก์ชันค่ะ พลอยค่ะ
ตาครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดวิทย์นะครับ
เถิบมานี่นิดนึงครับผม
หัวข้อในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโลหะใช่ไหมครับน้องๆงั้นพี่ขอถามว่าน้องๆเคยเห็นโลหะในชีวิตประจำวันบ้างไหม
ครับ อืม
เคยค่ะ
อยู่ตรงไหนบ้างยกตัวอย่างให้พี่ฟังหน่อยสิ
มุมตะปูบ้านครับ
โอ้นี่ตะปูที่เราใช้ไงไว้ตอกนู่นตอกนี่นะครับแล้ว
ฮะ ครับ
ส่วนน้องพลอยน้องฟังก์ชันบ้าง
สายไฟ
อะไรบ้าง
อ๋อนี่ก็มีส่วนผสมของทองแดงใช่ไหม
ครับ
นะครับถามเพิ่มอีกนิดนึง น้องๆเคยใช้เกี่ยวกับโลหะเนี่ยไปทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์บ้างหรือเปล่าครับ
เคยครับ
เคย
อย่างเช่นอะไรครับตะ
นำลวดมาพันกับตะปูครับ แล้วนำไปแปะกับโลหะครับ
ครับ
แล้วมันจะติดขึ้นมาเหมือนแม่เหล็กครับ
โอ้โหต้องบอกไว้ก่อนนะว่าสิ่งที่น้องเคยทดลองมาแล้วเนี่ยต้องดูดีๆนะอาจจะมาใช้ในการทดลองของเราในวันนี้ก็ได้นะครับ
ดีครับมีประสบการณ์มาก่อนก็ทำให้ทำการทดลองได้ดีขึ้น
แต่ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้กันก่อนเบื้องต้นนะฮะเอาล่ะเชิญที่โต๊ะการทดลองกันเลยดีกว่า ที่อยู่ในมือของน้องเนี่ยคือแม่เหล็กนะครับ
อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่น้องๆทุกคนเนี่ยเคยเห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าแม่เหล็กสามารถดูดอะไรที่เป็นโลหะได้อาจจะแต่วันนี้เรามีวิธีการสร้างแม่เหล็ก
ตกแล้ว ครับผมแล้วมีอย่างอื่นไหมพี่ฟอง
แบบอื่นๆใช่ไหมครับพี่ต๊อบ
อันนี้เลยการทดลองนี้ครับมีความอันตรายนะฮะต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่และผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะฮะอย่างพี่ต๊อบนี่ก็ ใช้คำว่าผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะ
เชี่ยวชาญแล้วครับ
อย่าใช้คำว่าผู้ใหญ่เลย
ทำอะไรเสี่ยงอันตรายมาเยอะแล้วฮะ
ถูกต้องนะฮะ
สิ่งนี้คืออะไรครับรู้ไหมเอ่ยรู้ไหมเอ่ย
แม่เหล็ก
อ๋อเป็นแม่เหล็กทรงกลมใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็จะเอาแม่เหล็กทรงกลมนี่แหละครับมาทำการทดลองดู
นี่ เราจะสามารถทำแม่เหล็กขึ้นมาได้นะครับด้วยการต่อวงจรไฟฟ้า
ครับ
แบบง่ายๆแบบนี้
ครับ อ่ะลองวางดูก่อนดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้น
วางไว้เฉยๆฮึบ
ปึ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่เกิด
ไม่เกิดค่ะ
ไม่เกิดค่ะ
เดี๋ยวพี่ต๊อบเนี่ยจะต่อขั้ววงจรเข้าไปในขั้วนี้1 2 3เฮ้ย
เห็นอะไรครับเห็นอะไรครับ
1 2 3เฮ้ย เห็นอะไรครับเกิดอะไรขึ้น
ลูกเด็กลูกเหล็กเด้ง
นี่ พึด
ลูกแม่เหล็กกลมๆเหล่านี้เนี่ยมันเด้งไปเด้งมาอย่างนี้ได้ไงฮะ
ครับผม
ผมคิดว่าถ้าลวดทองแดงเนี่ยครับถ้านำเป็นพันเป็นขดลวดแล้วทำให้กระแสไฟฟ้าไหลครบทุกวงจรก็จะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นครับทำให้ ลูกเหล็กเกิดการสั่นสะเทือนครับ
อันนี้น่าสนใจนี้น่าสนใจ
พอเราเชื่อมวงจรไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็จะต่อกับลวดทองแดงวิ่งกระแสผ่านไปถึงแม่เหล็กทำให้แม่เหล็กเด้งได้ค่ะ
ครับ
อ๋อคือคิดว่าตัวกระแสไฟฟ้าวิ่งเข้าไปในแม่เหล็ก
ครับผม
ประมาณนั้นเนาะ ก็นี่แหละครับก็เป็นหลักการในการสร้างแม่เหล็กอย่างที่พี่บอกเมื่อกระแสไฟฟ้านะครับวิ่งผ่านขดลวดใดๆที่เป็นตัวนำนะครับ
ครับ
ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นตรงกลางและสนามแม่เหล็กนี้นะครับก็จะมาตีกันกับไอ้เจ้าลูกกลมๆ
ครับผม
ซึ่งเป็นแม่เหล็กอันเดิมของเราใช่ไหมครับมันก็เลยดูดกระเด้งไปกระเด้งมาสู้กันไปสู้กันมาพอเราเอากระแสออกสนามแม่เหล็กล่องหนหายไป
ครับผม
ลูก แม่เหล็กของเราก็อยู่เฉยๆนั่นเองฮะ
ส่วนอีกหนึ่งการทดลองครับที่เราจะพาน้องๆไปทำการทดลองนั้นมีความตื่นเต้นมากมายครับสิ่งที่จะบอกว่าตื่นเต้นเนี่ยถ้าเห็นจากไซเอนโชว์ตอนต้นรายการเห็นไหมฮะลูกไฟนั้นที่อยู่ในตู้การทดลองเนี่ยมันคือ เหล็กอย่างที่พี่ปิงปองบอกครับ
ครับ
แต่ทำไมมันถึงติดไฟได้เพราะปกติแล้วจริงๆเนี่ยเหล็กหรือโลหะนะฮะจะถูกหลอมละลายได้เนี่ยต้องมีองศาถึง 1,000 องศาแต่ โลหะชนิดนี้ครับเป็นโลหะชนิดพิเศษครับที่ชื่อว่า steel wool ครับ
จริงๆมันก็คือฝอยขัดหม้อนั่นแหละครับแต่เป็นฝอยขัดหม้อที่ละเอียดมากขึ้น
อ๋อ น้องๆหยิบมาเลยคนละชิ้นลองดูสังเกตครับว่ามันละเอียดกว่าฝอยขัดหม้อของบ้านเราโดยทั่วไปยังไง
ละเอียดไหมครับ
เขาทำละเอียดมากเส้นมันเป็นเส้นบางๆ
มันละเอียดมาก นิ่ม
คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาให้น้องเนี่ยได้ลองกันฮะว่า ถ้าเวลาโดนกับไฟแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นน้องๆใส่ถุงมือให้เรียบร้อยครับ ใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วยนะครับ
กดอีกทีนึงก็กดหลายๆทีจนกว่าไฟจะขึ้น
โอเคนี่
เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นครับน้อง
ไฟ
ฝอย
ขัดหม้อไหม้ครับ
เอาไฟออกแล้วเป่า
นี่เป่าเลย
เป่าเป่าเป่า
เอ้ย
เป่าสิเป่าช่วยกันเป่า
เอ้ยโอ้โหโอ้โห มากันตุบตับตุบตับเลยอ่ะเป็นยังไง
ถามนิดนึงครับน้องทำไมเป่าแล้วไฟมันถึงลุกขึ้นมาได้อะครับ
อ่ะ
คิดว่าเวลาเป่าแล้วไฟมันลุกขึ้นมาได้ยังไง
ที่เราเป่านี้เราทำให้ออกซิเจนไปโดนไฟทำให้ไฟลุกเพิ่มอีกฮะ
ก็เลยเหมือนกับเป็นการเพิ่มออกซิเจนใช่ไหมแต่ว่าคนเราหายใจออกเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ครับ บางทีมันอาจจะเป่าและดันให้ออกซิเจนไปโดนไฟ
อ๋อ เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะครับรวมทั้งจริงๆที่ออกซิเจนที่ออกมาจากปากเราก็ยังมีออกซิเจนอยู่บ้างด้วยครับ
โอ้โหนี่ใช้ได้เลยนะ ยังมีอยู่บ้างแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยเวลาที่เราคลี่เนี่ยทำให้มีอากาศเนี่ยสามารถแทรกซึมเข้าไปสู่ในสตีลวูลที่เราคลายมันได้เยอะๆครับผม
นะ คราวนี้ครับพี่ตอบครับเรามาทำกันทดลองสุดตื่นตาตื่นใจของเราให้น้องๆดูใกล้ๆดีกว่า
เอาละครับตอนนี้ตู้การทดลองของเราก็พร้อมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆเนี่ยได้ลงมือกันทำการทดลองกันจริงๆเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนน้องตาจะต้องมาทำกังหันกันก่อนโดยเครื่องที่เราทำนี่ก็คือสว่านเดี๋ยวเราจะติดเข้ากับนี่ใบพัดของเรา
เผาบนล่างเสร็จปุ๊บปิดประตูเลย
อ้าวติดข้างล่างครับข้างล่างอ้าวปิดเล
ข้างล่างเลย เอาปิดประตูปิดประตูนะครับ
ย ค่อยๆหมุนได้เลยครับแรงขึ้นแรงขึ้น
โอ้โห เฮ้ยสงสัยทำไมมันไม่มีควันเลยอะครับ หรือว่ามีคนไหนเห็นควันไหมครับ
ถ้าเปิดประตูออกไปจะเห็นควันลอยออกไปก็ได้
อ๋อลองดูดิลองดูลองเปิดประตูดูสิจะทันไหมเนี่ยควันอาจจะหายไปละ
เอ้ยลองดิ เอ้ยมีจริงด้วยมีจริงด้วย
นี่ไง ของฟังก์ชันเก่งมากเลยนะเนี่ยช่างสังเกตนะเนี่ย
ครับผมดีมากๆ